ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2566 เดือนที่ดาวนะครับยังคงทับลัคนาราศีเมษอยู่ทั้งหมด 4 ดวงได้แก่อาทิตย์พุธพฤหัสและราหู แต่อาทิตย์จะย้ายออกไปในช่วงกลางเดือน พฤษภาคม ก็คงจะเหลือแต่พุธ พฤหัสและราหูเท่านั้น ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าตัวของชาวลัคนาราศีเมษไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ในเรือนพันธุ หมายถึงครอบครัวญาติพี่น้อง ยวดยานพาหนะแล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน ผมจำเป็นต้องอธิบายให้ฟังว่าดาวแต่ละดวงนั้นไปโคจรอยู่ตรงไหนบ้างโดยเฉพาะดาวที่มีความสำคัญกับทุกๆลัคนา และของชาวลัคนาราศีเมษนั้นในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม เป็นช่วงที่เจ้าชะตานั้นมีความรู้สึกหม่นๆไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องของความรักเท่าที่ควร เหมือนกับมันมีสิ่งให้คิดสิ่งที่ทำให้ไม่ค่อยสบายใจจุกจิกใจหรือทำให้เราจิตตกง่ายๆกับเรื่องของความรัก พอมาถึงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะขยันเป็นพิเศษ แล้วเป็นความขยันที่อยู่บนพื้นฐานของการติดต่อประสานงานต่างๆแล้วจะได้รับความสำเร็จได้รับความเห็นชอบจากลูกค้า partner หุ้นส่วน โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษใครที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจทางไกล Import Export ธุรกิจขนส่งธุรกิจชิปปิ้งการขนส่งต่างๆน่าจะได้รับความสำเร็จดี หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะต่างๆน่าจะได้รับความสำเร็จดีแล้วช่วงที่ดีจริงๆนะครับในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็คือช่วงประมาณวันที่ 16 จนถึง 20โทษ วันที่ 11 จนถึง 15นะครับจริงๆก็ต่อไปถึง 16 ถึง 20 นั่นแหละเป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกเบิกบานความสบายใจ มันเหมือนกับคุณได้ทำงานหรือภาระสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับแล้วก็การงานจะขยับดีต่อเนื่องนะครับไปจนถึงประมาณวันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 ดาวเจ้าเรือนการงานยังคงอยู่ในเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับลักษณ์มันเป็นวงจรในลักษณะของการโคจรของดาวเจ้าเรือนเกษตรที่มีความสัมพันธ์กันและสัมพันธ์ในทางที่ดีในเรื่องของงาน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษถ้าใครรู้สึกตัวเองที่ผ่านมา ดวงตกในเรื่องงาน หรือมีปัญหาแล้วแก้ไม่จบ แก้แล้วยิ่งแก้แล้วเป็นลิงแก้แหวุ่นวายหรือ มีความสำเร็จครึ่งครึ่งกลางๆก็ขอให้รู้ว่าพฤษภาคมโดยเฉพาะจากวันที่11ไปแล้ว น่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในหลายๆด้านและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณนั้นมองเห็นได้ชัดว่าเรามีความแฮปปี้เรามีความสบายใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็คงเป็นชาวลัคนาราศีเมษอีกเช่นกันนะครับเรื่องของความรักเรื่องส่วนตัวน่าจะเปลี่ยนแปลงทำให้คุณแฮปปี้สบายใจขึ้นในช่วงปลายเดือน นั่นก็คือวันที่26จนถึง31นั่นก็หมายความว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้นไม่ได้มีความแฮปปี้อะไรเลย แต่จะมาแฮปปี้แต่จะมาสบายใจยิ่งขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ส่วนในเรื่องของการเงินการทองนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นราชาโชคอยู่กับดาวคู่มิตรการเงินน่าจะมีความคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าในช่วง1หรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าในเดือนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีเมษท่านใดมีความรู้สึกว่าการเงินมัน ไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจหวังมันติดติดขัดขัดมันได้มาแล้วใช้ตลอดเลยไม่ได้เก็บเลยไม่รู้รายจ่ายส้นตีนเลยนักหนาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้คุณรู้ว่าการเงินการทองของคุณจะขยับดียิ่งขึ้นดีไปในประการที่1คือดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารคู่มิตร แต่ดาวอังคารที่เป็นคู่มิตรนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นอยู่บ้าง เรื่องเงินเงินทองทองเช่นญาติหรือเพื่อนมันมารบกวนเรา มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกรถเสีย ต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่หรืออะไรแล้วมันมีสิ่งที่ทำให้เราต้องไปช่วยเหลืออันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับจะช่วยไม่ช่วยผมไม่มีความเห็นหรอกแต่ว่าตามดวงมันอ่านว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามา ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคเช่นกันและไปอยู่กับดาวอังคาร นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงเช่นช่วงต้นเดือนน่ะความรักไม่แฮปปี้หรอก มีโอกาสจะมีปากเสียงทะเลาะไม่เข้าใจกันด้วยซ้ำมีโอกาสที่จะมีปากเสียงความขัดแย้งทำให้อื่นๆกันด้วยซ้ำ แต่พอมาถึงช่วงกลางๆเดือนจนถึงปลายเดือนแล้วหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงดีขึ้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นที่อยู่ในบริบทที่ตัวของคุณเองนั้น มีความรู้สึกสบายใจ คนโสดก็มีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาคบหาเจอกันมาชอบกัน คนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วคุยกันไม่ค่อยเข้าใจก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีการคุยอะไรที่มีความเห็นไปในทิศทางที่คล้ายๆกัน และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับท่านที่ความรักยังอยู่ในช่วงจังหวะที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะ เป็นอย่างนี้มาพักใหญ่ๆแล้วในช่วงที่ผ่านมา ในเดือนนี้นะครับให้คุณอาศัยช่วงจังหวะประมาณช่วงกลางๆถึงไปปลายเดือนคุยกันให้เคลียร์ ผมว่าน่าจะมีอะไรที่แฮปปี้ขึ้น คนโสดนะครับน่าจะมีคนที่เคยคุยกันอยู่แล้วห่างๆไปหรือคุยบ้างห่างบ้างคุยบ้างห่างบ้าง มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาคุยกัน นะครับแล้วก็น่าจะเป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก VIP หมิงแพลตินัมนะครับสมัครได้แล้ววันนี้นะครับรายละเอียดผมบอกไว้ทางโซเชียลเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube และ Facebook Fanpage ขอให้โชคดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ